สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะฮะ เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ จุดหมายของเรานะครับ คือ อำเภอฝาง บ้านป่าคาโฮมสเตย์แอนด์แคมปิ้ง
นี่มันโรงเรียนเลยเหรอวะ ครับผม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงหน้าโรงเรียนครับ
อ๋อ พี่เห็นผมด้วยเหรอ
เห็นใครขึ้นมาก็เห็นหมดนะครับ
อ๋อ โอเคครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาโรงเรียนตำรวจเนี่ยนะฮะ
หน้าโรงเรียนตำรวจแล้วก็ขึ้นมาก็จะมีซอยขวามือนี่เลยครับ
ครับผม
ครับ และจากจุดนี้นะฮะ เราเลี้ยวขวาขึ้นมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอทางดิน ที่เป็นซอยทางขวามือครับ ให้เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ทางนี้จะเป็นทางดินประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับผม เราก็จะเจอจุดแคมป์ของเรานะฮะ ครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ หลังจากสำรวจจุดแคมป์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ตัดสินใจปักหมุดกัน บริเวณนี้เลยครับ
ด้านนี้นะฮะ ก็สามารถพักแรมได้เหมือนกันนะฮะ กางเต็นท์ เพื่อนๆสามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะฮะ มีจุดก่อไฟนะครับ แล้วก็ กับวิวด้านล่างนะครับผม
สำหรับจุดนี้นะฮะ เป็นลานดินสนามหญ้านะครับ เพื่อนๆ ท่านใดสนใจก็สามารถปักหมุด บริเวณนี้ได้เช่นกันครับ
โซนห้องพักโซนนี้นะฮะ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม จำนวน สองถึงสาม ท่านนะฮะ ก็จะมีไฟฟ้าใช้นะครับผม
ครับผมสำหรับที่นี่นะฮะบ้านป่าคาโฮมสเตย์แอนด์แคมปิ้งนะฮะ มีพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างใหญ่นักนะฮะแต่เราได้เห็นวิวของดอยป่าคานะครับ เต็มๆเน้นๆเลยฮะ ครับท่านใดสนใจแคมป์ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็ต้องที่นี่เลยครับ บ้านป่าคาโฮมสเตย์แอนด์แคมปิ้งครับผม ครับ เริ่มเช้าวันใหม่กับอากาศที่สดชื่น สำหรับที่นี่นะฮะ บ้านป่าคาโฮมสเตย์แอนด์แคมปิ้ง ทั้งหมดก็คือบรรยากาศของที่นี่เลยครับ